สวัสดีครับ เพื่อตัดการเยินเย้อเพราะแต่ละท่านที่เข้ามาฟังช่วงนี้ล้วนแต่เป็นแฟนพันธุ์แท้ที่ต้องการเสพวรรณกรรมทั้งนั้น ผมจึงขอไม่พูดพร่ำทำเพลงแต่จะเข้าเรื่องเมืองผีดิบตอนที่ยี่สิบเจ็ด เชิญรับฟังได้เลยครับ นับตั้งแต่วันที่ปลัดบุญยฤทธิ์ถูกกระบวนการผีดิบจับตัวไป จิราพัฒน์มีอาการร้อนรนจนเกือบจะเรียกได้ว่าไม่เป็นอันกินอันนอน อาการดังกล่าวนี้จึงปรากฏให้เห็นเมื่อเธอไปสอนนักเรียน และคนที่สังเกตเห็นอาการของเธอคือนายสำราญรอดบุตร ครูใหญ่โรงเรียนประชานุกูล เป็นอะไรไปหรือคุณจิ ผมดูคุณหงอยหงอยไปนะ เออเมื่อคืนนอนดึก เป็นห่วงคุณพ่อ ท่านไปบ้านกำนันแล้วกลับมาดึกทุกคืน จิราพัฒน์ตอบเลี่ยงเลี่ยง ผู้ใหญ่ไปทำอะไรที่บ้านกำนันเด้อ ก็เรื่องวุ่นวุ่นเกี่ยวกับพวกกระบวนการผีดิบนั่นแหละค่ะ สามสี่เดือนมาแล้วบ้านเรามีแต่เรื่องคนหาย กำนันจึงต้องเรียกพ่อไปปรึกษา ตอนนายอ่อนคนยามในตลาดหายพ่อก็พลอยวุ่นวายไปกับเขาด้วย ตอนนี้แควนเธอมาหายไปอีกคนใช่ไหมล่ะ ครูกิ่งแก้วเสริม ขณะที่เดินมาลงชื่อลงเวลาในห้องพักครูติดกับห้องทำงานของครูใหญ่ แต่จิราพัฒน์ไม่โต้คำหรือพูดอะไร เธอเดินออกไปจากห้องนั้นและรีบไปที่ห้องของเธอทันที เชื่อ ทำเป็นจองหอง วางตัวเป็นขุนนาย ตอนนี้คงจะรู้แล้วนะสิว่าปลัดนั่นจะไม่มีวันได้กลับมารับมาส่งอีก กิ่งแก้วว่าตามหลัง ปลัดบุญยฤทธิ์แกเป็นคนเรียบร้อยมีศีล ศีลจะคุ้มครองแก แกอาจจะไม่เหมือนคนอื่นๆที่หายไปก็ได้ ครูสุดเฉลียวกล่าวขัดขึ้นอย่างผู้ไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง เชื่อ ศีลก็แค่ข้อบัญญัติของนักบวชตาวชาวต่างชาติรูปหนึ่ง จะมาช่วยอะไรใครได้ หลงงมงายกันแบบนี้ถึงได้โง่กันทั้งเมือง ครูกิ่งแก้วกล่าวกระพัดกระเพียด ก่อนเดินสะบัดก้นออกไป เอ๊เดี๋ยวนี้พวกครูในโรงเรียนนี่เขาเป็นอะไรกันไปหมดนะ ดูแต่ละคนมีอาการแปลกๆราวกับผีเข้า นายสำราญรอดบุตรครูใหญ่พึมพำมองตามหลังครูกิ่งแก้วที่เดินออกไป หลังจากเด็กเข้าแถวเสร็จ และจิราพัฒน์เข้าห้องสอนได้ประมาณสิบนาที นายช่วยพันโรงก็ถือกระดาษแผ่นหนึ่งมายืนลับๆล่อๆอยู่ตรงประตูห้อง มีอะไรหรือน้าช่วย จิราพัฒน์ถามพันโรงวัยกลางคนอย่างให้ความนับถือเหมือนญาติ นายช่วยจึงเดินเข้ามาพูดว่า ครูใหญ่ให้ครูทุกคนอ่านและลงชื่อรับทราบหนังสือฉบับนี้ครับ เป็นเรื่องปกติของโรงเรียน ที่เมื่อมีหัวข้อราชการเข้ามาหากเป็นเรื่องที่ครูทุกคนจะต้องรับรู้และรับทราบ ครูใหญ่จะให้เด็กหรือไม่ก็ภารโรง นำหนังสือไปเดินเร่ตามห้องต่างๆให้ครูอ่านทำความเข้าใจและลงชื่อรับทราบ ก่อนจะดำเนินการขั้นต่อไป หรือเก็บเข้าแฟ้ม จิราพัฒน์อ่านแล้วก็เซ็นชื่อต่อหน้าต่อท้ายจากครูอื่นๆหนังสือฉบับนั้นมาจากสำนักงานศึกษาธิการอำเภอ เชิญชวนมายังคณะครูทุกคนให้ร่วมทำบุญบริจาค และไปร่วมในงานพิธีฌาปนกิจศพ หลวงพ่อจันดา จันทสโร ซึ่งกำหนดจัดฌาปนกิจที่วัดเนินเขา คำว่าเถนเป็นคำที่ชาวบ้านเรียกแต่บรรดาสานุศิษย์พากันเรียก เป็นพระว่าหลวงพ่อ หลวงพ่อหลวงพ่อจันดามรณภาพมากี่ปีแล้วน่าช่วย ครูสาวจิรพัฒน์ถามเพราะเธอไปอยู่ต่างจังหวัดเสียนาน ไม่เคยรู้เรื่องนี้ ห้าหกปีแล้วครับนายช่วยตอบหลังจากนั่งนึกหลังจากนิ่งนึกทบทวน ท่านเป็นอะไรถึงได้มรณภาพครับ เออท่านนอนอยู่ในกุฏแล้วมรณภาพไปเฉยๆมีคนไปพบท่านนอนหงายสองแขนสองเท้ากลางออกตาลืมลง แต่ก็แปลกที่เขาเก็บศพพ่อหลวงพ่อไว้ในโลงมาจนบัดนี้ ศพท่านก็ไม่เน่าไม่เปื่อย ใครๆก็เลยว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์อภินิหาร พอดีงานนี้อาจารย์บุญล้อมศึกษาอำเภอ ท่านเป็นลูกศิษย์ ของพ่อหลวงจันดา ของพ่อหลวงจันดาแกคงคิดว่า จะต้องจัดให้สมศักดิ์ศรีของเกจิอาจารย์ ผู้เคยโด่งดัง มีลูกศิษย์ลูกหามาก เห็นว่าในงาน อ่ามีภาพยนตร์ดนตรีลิเกหนังตะลุงและมโนรา มีดอกไม้เพลิงดอกไม้ไฟ บ้านเราไม่เคยมีงานแบบนี้ มีแต่แถวทางใน ทางใน ทางในในความหมายของชาวบ้านทิวสน หมายถึงแถวจังหวัดเพชรบุรีราชบุรีและนครปฐม ที่มักจัดงานเผาศพแห้งกันอย่างใหญ่โต มีการจุดพลุจุดดอกไม้ไฟ ไฟพะเนียงใช้เงินลงทุนในงานเผาศพเป็นแสนแสนบาท จิราพัฒน์ควักธนบัตรฉบับละยี่สิบบาทเหน็บติดไปกับหนังสือที่นายช่วยถือมา ทว่าพอสอนเด็กไปไม่ทันจะหมดชั่วโมง นายช่วยภารโรงก็มายืนลับๆล่อๆอยู่ที่หน้าห้องปสี่ขอของเธออีกครั้ง มีอะไรอีกหรือน้าช่วย เอ่อครูใหญ่ให้ผมมาเชิญคุณครูไปพบท่านที่ห้องทำงานด่วนครับ เมื่อจิราพัฒน์มานั่งอยู่ต่อหน้าครูใหญ่หรือนายสำราญรอดบุตร ก็พูดขึ้นว่า เออผมต้องขอโทษคุณจีด้วยนะ ที่ให้นายช่วยไปเชิญมาพบ ครูใหญ่มีอะไรจะให้ใช้หนูหรือคะ จิรพัฒน์กล่าวอย่างอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะครูใหญ่มีอารุ่นมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับผู้ใหญ่เพชรบิดาของเธอ มีนิดหน่อยคือตอนแรกนี่ผมคิดว่า จะนำเงินที่ได้ทั้งหมดในวันนี้ไปส่งที่ห้องศึกษาเอง แต่พอดีนึกได้ว่าวันนี้คุณไวยเวทนัดไว้ คุณไวยเวทแกจะมาพบผมตอนบ่ายสองโมง ผมกลัวไปแล้วกลับมาไม่ทัน คุณจีช่วยเอาเงินนี้ไปส่งที่ห้องศึกษาแทนผมที ผมจะให้นายช่วยขับรถเครื่องอีกคันไปส่งคุณจีที่ปากทางเพราะวันนี้พวกครูผู้ชายลากิจลาป่วยกันหมด ผมไม่รู้จะใช้ใครเลยจริงๆได้ค่ะครูใหญ่ เดี๋ยวหนูมอบงานให้เด็กทำแล้วจะไปเลยจิราพัฒน์รับคำจิราพัฒน์จึงได้ขับรถจักรยานยนต์ออกจากโรงเรียนมาสู่ถนนใหญ่ โดยมีนายช่วยขับรถจักรยานยนต์อีกคันตามมาส่ง และเพื่อความมั่นใจ ยังขับมาส่งจนถึงบนเขาช่องกรวด สถานที่ที่เธอเคยถูกชายขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง ฉุดลากเข้าข้างทาง จิราพัฒน์มาถึงที่ว่าการอำเภอสิวสนทำธุระตามที่ครูใหญ่สั่งเสร็จแล้วก็จะกลับ ก็พอดีเหลือบไปเห็นชายสองคนเดินตรงมา จิราพัฒน์มองคนทั้งสองและจำได้ว่า คนหนึ่งคือนายอ่อน ยามเฝ้าตลาดสด อีกคนอยู่บ้านปลัดบุญยฤทธิ์ คุณอ่อนกับเออคุณชัดใช่ไหมคะ มีธุระอะไรกับดิฉันหรือเปล่าคะ เออคือเราเออ ไม่ทราบว่า คุณครูรู้เรื่องที่พี่ปลัดหายไปในบ้านนายแสงหรือยัง เราสองคนกำลังเป็นทุกข์มาก รู้ค่ะ หมายความว่าคุณปลัดยังไม่ได้กลับมาใช่ไหมคะ จิรพัฒน์ไม่รู้จะพูดว่าอย่างไรดี ยังไม่ได้กลับมาเลยครับ เราสองคนก็เป็นห่วงมาก เพราะพี่ปลัดท่านพูดเป็นลางไม่ดีไว้ พูดเป็นลางไว้ว่าอย่างไรคะครับ พี่ปลัดพูดว่า อ่าพี่ปลัดพูดว่า ถ้าท่านหายไปให้ผมสองคนทำบุญกรวดน้ำไปให้ด้วย ชัดมีสีหน้าสลด คงไม่ถึงขนาดนั้นกะมังคะ คือพ่อแม่เออครอบครัวดิฉัน ก็รักและเป็นห่วงคุณปลัด แต่เราก็ไม่รู้จะหาทางช่วยอย่างไร เราจึงไปหาหลวงตาแต้มให้ท่านจัดยามให้ ท่านว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะช่วยคุณปลัดให้หนีออกมา ส่วนคุณปลัดศักดิ์ชัย ครูสาวจิรพัฒน์อึกอักไม่กล้าบอก คุณปลัดศักดิ์ชัยเป็นอย่างไรหรือครับ ชัดและอ่อนทำสีหน้าตกใจ หลวงตาท่านว่า คุณปลัดศักดิ์ชัยมีกรรมเก่า แต่ท่านก็ว่าอย่าเชื่อให้มากเพราะเป็นเพียงวิชาหมอดู อ่าคุณครูว่างไหมครับ ถ้าเราจะไปหาหลวงตาแต้มกันอีกครั้ง จัดพูดขึ้น ได้ค่ะ พอดีดิฉันว่างตลอดบ่ายวันนี้ เพราะออกมาแล้วไม่กล้าเข้าไปโรงเรียนอีก เมื่อเที่ยงครูใหญ่ให้ภารโรงมาส่ง ตัดภาพมาที่พระพงเผา พระพงเผากำลังยืนกวาดลานกุฏิอยู่ ขณะที่สองหมอหนุ่มสาวเดินเข้าไปนั่งคุกเข่าลงไหว้ อ้าววันนี้มาเอกหรือโยม มีอะไรที่จะมาปรึกษาอาตมาเอกหรือ ก็เรื่องที่ ได้เล่าให้หลวงพี่ฟังคร่าวๆ เมื่อวานนั่นแหละครับหมอยงยุทธเป็นคนกล่าวนมัสการ พระพงเผาพิงไม้กวาดไว้กับต้นขี้เหล็ก แล้วเดินไปนั่งลงบนแคร่ สองหนุ่มสาวนั่งลงบนไม้ยาวที่ทำด้วยปีกไม้สูง ซึ่งมีร่มเงาของต้นขี้เหล็กและมะระขาม และมะขามป้อม แผ่คลุมอยู่ข้างบน เป็นเงาร่มรื่น แล้วหมอทั้งสองก็ต่างผลัดกันเล่าเรื่องราวของตน ที่ต้องมาตกเป็นเครื่องมือของคุณวอหรือแวมไพร์แวมไพร์คลับอย่างละเอียด ตอนแรกดิฉันคิดว่า คนที่ไปนอนให้ถ่ายเลือด เพราะเขาจะนำไปบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาล แต่มากลายเป็นว่าเลือดที่ได้ ขบวนการผีดิบนำไปใช้เพื่อสร้างความยิ่งใหญ่ให้แวมไพร์คลับ แล้วยังทำให้คนที่ตกอยู่ใต้อำนาจกลายเป็นครึ่งคนครึ่งผีเที่ยวดูดเลือดหาสมาชิกต่อกันเป็นเป็นลูกโซ่ ทุกวันนี้เราได้แต่หวังว่าจะมีใครสักคนมาปราบหรือทำลายกระบวนการนี้ลงได้ แล้วเมื่อนั้นแหละเราจึงจะได้หลุดออกมาหมอแครี่พูด แต่ไม่ว่าใครจะปราบกระบวนการผีดิบนี้ลงได้หรือไม่ก็ตาม ตอนนี้เราก็ติดอยู่ในร่างแหของผู้ที่กระทำผิดร้ายแรง พอๆกับการตั้งใจฆ่าคนถ้ากระบวนการนี้ถูกจับเมื่อไหร่เราจะถูกศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิตหรือประหาร นี่แหละที่ทำให้เราไม่รู้ว่าจะหาทางออกอย่างไรหมอยงยุทธพูด เออปัญหาของโยมแก้ได้โดยรีบออกมาซะ แล้วมาช่วยเป็นพยานให้ท่านนายอำเภอและสารวัตรใหญ่ พระพงเผาแนะนำและหมอยงยุทธพูดว่า เรากำลังหาทางช่วยคุณปลัดบุญยฤทธิ์อยู่ คืนนี้แหละที่แครี่คิดไว้ว่าเธอจะทำอะไรสักอย่างให้ปลัดบุญยฤทธิ์ได้หนีออกมา งั้นก็โยมนี่เองที่หลวงตาแต้มทำนายไว้ว่า จะมีผู้หญิงคนหนึ่งช่วยให้ปลัดบุญยฤทธิ์ได้ออกมาพระพงเผารำพึง หลวงตา หลวงตาพยากรณ์ออกมาอย่างนี้เชียวหรือครับ แม้ดิฉันดีใจจัง งั้นแสดงว่าดิฉันทำงานนี้สำเร็จ หมอแครี่พูด ซึ่งทั้งหมด ซึ่งทั้งหมอแครี่และหมอยงยุทธจึงต่างยินดี เราขอไปพบหลวงตาองค์นั้นบ้างจะได้ไหมคะ ได้สิโยม นี่อาตมาก็ทึ่งมากนะที่โยมมาบอกอย่างนี้ หลวงตาท่านว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งจะช่วยให้ปลัดบุญยฤทธิ์ได้หนีออกมา แล้วปลัดอีกคนละโยมแกเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ พระพงเผาถือโอกาสถาม ปลัดศักดิ์ชัยหนีลงไปในห้องใต้ดินในคืนที่ข้างบนกำลังยิงกัน คุณวอรู้ว่าทางลงไปสู่ห้องใต้ดินถูกค้นพบ จึงสั่งปล่อยหงพรายออกมาจัดการกับคนที่บุกเข้าไป ดิฉันแน่ใจว่าคุณปลัดศักดิ์ชัยคงจะโดนหงพรายฆ่าเสียแล้ว เพราะถ้าแกหลุดไปถึงเราก็จะพยายามช่วยแก อย่างที่ คิดจะช่วยคุณปลัดบุญยฤทธิ์ คุณปลัดบุญยฤทธิ์แกเข้าไปในห้องที่เราสองคนทำงานอยู่เราจึงสามารถประวิงเวลาประวิงเวลาไว้ได้ โดยทำทีเป็นว่าอยู่ระหว่างการตรวจวิเคราะห์เม็ดเลือดหมอแครี่ตอบ งั้นไปหาหลวงตาแต้มกันเถอะโยมเรื่องของโยมต้องให้หลวงตาแต้มแนะนำ เพราะท่านเก่งกว่าอาตมามาก ท่านอยู่ในป่าด้านหลังภูเขาลูกนี้นี่เอง พระพงเผาลุกขึ้นยังไม่ทันจะออกเดิน เสียงจักรยานยนต์สองคันก็แล่นมาจอด ขณะที่ทุกคนต่างหันไปดู ก็เห็นครูสาวจิราพัฒน์และอ่อน กำลังเดินขึ้นเนินมาอย่างร้อนรน อ้าวมากันพอดี หลวงพี่กำลังจะลงไปที่ตีนเขาด้านโน้น เออคือโยมสองคนเนี้ยเขามาให้หลวงพี่พาไปหาหลวงตาแต้ม โยมจะไปด้วยไหมล่ะ พระพงเผาทักทายจิราพัฒน์อย่างสนิทสนม เพราะครอบครัวผู้ใหญ่เพชรและกำนันพร้อมนับถือกันฉันญาติมาตั้งแต่พระพงเผาและจิราพัฒน์ยังเด็กๆจิก็ว่าจะพาคุณสองคนนี้ไปหาหลวงตาแต้ม แต่กำลังจะมาขอให้หลวงพี่พงเผาช่วยพาไปพอดีเพราะจิไม่กล้าไป <laughs> จิราพัฒน์พูดหัวเราะหัวเราะ ตัดภาพมาที่ อีกที่ ผู้ใหญ่เพชรรู้สึกขำๆ ที่ลูกสาวเล่าว่าวันนั้นหลังจากไปส่งหนังสือราชการแทนครูใหญ่ที่อำเภอ เธอได้พบกับคนของปลัดบุญยฤทธิ์คือชัดและอ่อน ทั้งสองคนได้ชวนเธอไปหาพระพงเผา และพระพงเผาได้พาไปหาหลวงตาแต้ม สองคนนั้นหล่อสวยทั้งคู่เลยพ่อ ผู้หญิงหน้าตาเหมือนฝรั่ง ผู้ชายหน้าตาเหมือนลูกคนจีน หนูไม่เคยเห็นทั้งสองคนนี้มาก่อนเลย มันดูแปลกๆเขาไปหาหลวงพี่พงเผา หลวงพี่พงเผาก็ดูสนิทสนมกับสองคนนั้นมาก หนูอยากรู้จังว่าสองคนนั้นเป็นใคร ไปหาไปหาหลวงพี่พงเผากับหลวงตาแต้มทำไม แล้วลูกได้ยินหลวงตาและท่านพงเผ่าพูดว่าอย่างไรกับเขาบ้างล่ะ ผู้ใหญ่เพชรถาม หลวงตาพูดกับสองคนนั้นว่าให้รีบรีบออกมาเสีย และมาถือศีลห้ากินมังสวิรัติใครจะได้ทำร้ายไม่ได้ ส่วนหลวงพี่พงเผ่ายื่นซองจดหมายให้สองคนนั้น หนูไม่รู้ว่าในซองมีอะไร หนูชัดและอ่อนอยากรู้ว่า สองคนนั่นเป็นใครอยู่ที่ไหน จึงแอบขับรถเครื่องตามไป หนูเห็นสองคนนั่นขับรถเก๋งสีขาวเข้าไปจอดหน้าตลาด แล้วเข้าไปซื้อผลไม้ถุงใหญ่แล้วก็ขับรถเก๋งเข้าไปในซอยสำนักงาน เข้าไปจอดที่บ้านพักหลังหนึ่ง สงสัยเขาจะเป็นข้าราชการเพิ่งย้ายมาใหม่ แต่ทำไมมีท่าทางแปลกๆแปลกยังไงหรือ เขาหลบสายตาเวลาเรามองเขาไม่ค่อยพูดอะไรเวลาเราสนใจอยากจะฟัง ทำเหมือนว่าไม่ไว้ใจเราอย่างนั้นแหละ เขาคงไม่ใช่คนชั่วหรือกระบวนการผีดิบนั่นหรอกลูก เพราะถ้าเขาเป็นคนไม่ดีเขาคงไม่กล้าไปหาหลวงพี่พงเผ่า และหลวงตาแต้มหรอก แต่อาจจะไปหา พระผิวพระครูอุดมหลวงพ่อเบียงหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อบายวันตนีพูดแล้วหัวเราะ <laughs> หมายความว่าพระทั้งห้ารูปนี้เป็น อืมจิรพัฒน์กลาง ก็ ลองไปดูที่วัดท่านสิ คนไปหาพระสี่ห้ารูปนี้กันคึกๆวันตนีพูด เออเวรกรรม คนหนอคนอุตส่าห์ไปหาพระพระก็เป็นผีดิบเสียเสียงั้นจิรพัฒน์สายหน้า ครับสำหรับตอนนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้อีกครั้งนะครับ ถ้าชอบก็โปรดกดไลค์กดแชร์หรือติดตามได้ใน YouTube พันชุมพร หรือ Facebook ไพบูลย์พันเมืองครับขอบคุณครับ